S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear next week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไป ว่าจะออกมา Bull หรือว่า Bear ตามสไตล์ของเรานะครับ สั้นๆ ง่ายๆ กระชับได้ใจความ แล้วก็เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ก็พบกับพี่หยองเอกภาวินนะครับ แล้วก็ผมพบชัยนะครับ จะมาพูดคุยกันนะครับถึงทิศทางตลาดในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีพบครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับพี่หยองอ่าทางด้านของตลาดหุ้นไทยนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องเรียกเรียกได้ว่าผันผวนแรงมากเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าหากว่าเราย้อนกันไปนะครับพี่ตอนช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยอ่าก็มีข่าวประเด็นนะครับในเรื่องของการที่อ่ารัสเซียนั้นนะครับมีการยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่สหรัฐนั้นมีการแบนนะฮะเรื่องของการนำเข้าน้ำมันแล้วก็อ่าก๊าซธรรมชาตินะครับจากรัสเซียนะฮะซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะครับแล้วก็กดดันทางด้านของ เซ็ต Index นะครับให้มีการร่วงลงมาแรงเลยทีเดียวนะครับพี่แล้วก็บางช่วงนี่นะครับก็ลงไปเรียกได้ว่าใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดด้วยนะครับผมแล้วก็พอพอมาเข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยปรับอารมณ์กันไม่ทันเลยนะครับดัชนีเนี่ยมีการดีดตัวกันขึ้นมานะครับพี่เพราะว่ามีเรื่องของประเด็นที่ยูเครนนั้นนะครับก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมนะครับในส่วนของ NATO นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเจรจาหยุดยิงด้วยนะครับดัชนีก็เลยดีดตัวมาแรงนะครับขึ้นมาแถวแถว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับแล้วพอเข้าสู่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสดๆร้อนๆนะฮะก็ปรากฏว่าเรื่องของการเจรจานะของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็เหลวกันไปนะครับผมก็คือสองฝ่ายยังไม่สามารถที่จะเจรจาหยุดยิงกันได้นะครับดัชนีก็ทำท่าร่อแร่กันอีกแล้วนะครับพี่หยองก็ดูเนี่ยทางด้านของนักลงทุนเองก็ดูค่อนข้างจะลงทุนกันยากพอสมควรนะครับเพราะว่าดัชนีเนี่ยก็เหวี่ยงค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับทีนี้พี่หยองลองมีคำแนะนำไหมครับว่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราควรจะรับมืออย่างไรนะครับกับภาวะตลาดที่ผันผวนกันแบบนี้นะครับพี่
ครับ ก็แนะนำอาจจะต้อง ต้องไปซื้อยาแก้คลื่นไส้ก่อนนะ อืม นะครับ
อ๋อ <laughs> อย่างแรกก่อนเลยใช่ไหมครับพี่
อืมก็โอ้โฮ เออ อย่างแรกก่อนเลย เหวี่ยงเหลือเกินนะครับ นึกว่าเล่นรถไฟเหาะนะครับ โอ้โฮ เดี๋ยว อ่า วันจันทร์อังคารที่ผมบอกใช่ไหม โอ้โฮ ลง
ครับ
อื้อฮือ แบบหลุด พันหก ไป หนึ่งห้าแปดศูนย์
ครับ
อะนะ เออ เสร็จแล้วก็เด้งขึ้น
อืมครับพี่
แล้วก็แบบฟื้นมาหน่อย แล้วก็แบบย่อลงมาอีกแล้วนะ ก็ เอ่อถ้าดูคือมันก็คาดคาดเดาคาดการณ์ยากนะเพราะว่าสถานการณ์มันก็คือตอนนี้มันก็ตามกระแสข่าวนะโดยเฉพาะรัสเซียยูเครนซึ่งมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวปะทะกันเดี๋ยวโจมตีกันเดี๋ยวมีการคว่ำบาตรทางมาตรการเศรษฐกิจที่แบบเข้มข้นขึ้น เดี๋ยวก็อ่ะเจรจากันเงี้ยมันก็แบบเอ่อสับไปสับมานะครับก็อาจจะแบบดูแล้วก็คาดการณ์ลำบากเหมือนกันเพราะว่าอย่างในส่วนที่เราพูดคุยกันในสัปดาห์ก่อนนะเนอะมันก็ยังไม่มีการ sanction ตัวน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียนะครับพอแบบหลังจากนั้นข่าวมาก็ก็ลงแรงลงแรงแล้วก็เกิดเด้งขึ้นมาอีกทีนึงเพราะนั้นก็ยังอาจจะต้องใช้ภาพความระมัดระวังอยู่แต่เราก็เห็นแล้วว่าแถว หนึ่งพันหกร้อย อ่ะดูแล้วมันก็มีแรงยังมีแรงรับนะที่แบบหลุดต่ำกว่าลงไปเนี่ยนะครับมีแบบเหมือนแบบแรง ช้อนซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำเป็นแบบในเชิงตั้งรับนะคือซื้อตอนแดงโดยเฉพาะแดงแบบ สามสิบถึงสี่สิบ จุดนะอืมก็เป็นโอกาสในในการซื้อหรือว่าต่ำ หนึ่งพันหกร้อย ลงไปอ่ะหรือใกล้ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยอันเนี้ยนะครับอาจจะใช้ เอ่อเป็นจังหวะในการสะสมแต่ที่แบบดัชนีมันแบบเป็นสีเขียวอาจจะไม่จำเป็นต้องไล่หุ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่นิ่งซึ่งในสัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามเอ่อเรื่องรัสเซียยูเครนต่อนะครับว่าจะมีเจรจากันรอบใหม่ไหมตอนนี้ก็ถือว่าก็ดีขึ้นที่แบบเหมือนยูเครนผู้นำเขาก็ถอนตัวไม่เข้าร่วม NATO นะครับซึ่งก็ดูแล้วคงคงจะมองเกมออกว่า NATO ก็คงจะไม่รับในช่วงนี้หรอกนะครับมันแบบมันสถานการณ์มันซุ่มเสี่ยงไปอะนะครับแต่ว่ารัสเซียก็ยังยังปฏิบัติการทางทหารต่อนะครับก็ต้องตามว่าสัปดาห์หน้ามันจะมีสถานการณ์อะไรที่แบบมันรุนแรงไหมหรือแบบมีมาตรการอะไรที่มันแบบเข้มข้นขึ้นไหมอย่างเงี้ยตลาดก็เหมือนแบบก็พร้อมที่จะแบบเหมือนแบบลงเหมือนกันนะแต่พอแบบลงไป หนึ่งพันหกร้อย ก็เป็นโอกาสในการซื้อละกันนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้ก็พูดถึงกันเยอะเรื่องภาวะ stagflation นะครับจากที่ เงินเฟ้อมันมันพุ่งนะครับจากราคาน้ำมันแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมันดูเหมือนแบบมันเป็นภาวะที่แบบคือยังฟื้นตัวเพิ่งเริ่มฟื้นตัวเองอาจจะแบบชะงักไปด้วยซ้ำไปจากตัวสงครามในขนาดเนี้ยนะครับมันก็เลย สร้างความกังวลต่อไอ้ตัวภาวะ recession ที่มีโอกาสจะเกิดไหมอย่างเงี้ยเพราะว่า ส่วนใหญ่พอเศรษฐกิจมันแบบเริ่มถดถอยมันจะมีภาวะ stagflation นำมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นกังวลแล้วก็อย่าง อี ซี บี เองประชุมล่าสุดก็เหมือนกับว่าจะลด คิว อี เร็วขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อแบบปูทางสู่การขึ้นดอกเบี้ยก็แสดงถึงการกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าพี่อาจจะมองแบบ Bear อ่อนๆละกันดูแล้วเหมือนแบบกรอบบนมันก็อาจจะเซตอาจจะแบบตอนนี้มีที่หนึ่งหกหกศูนย์นะที่แบบติดอยู่ถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะไปแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่าลักษณะตลาดมันน่าจะเป็นพักตัวถ้าดูตอนนี้ก็ ดูแล้วหาปัจจัยหนุนไม่ค่อยเจอนะครับมีแต่ปัจจัยลบโดยเฉพาะจากภายนอกนะครับก็อาจจะมองเป็น bear อ่อนละกันตลาดน่าจะพักแบบพักตัวก่อนนะครับแล้วก็กรอบบนก็ที่บอกไปส่วนด้านล่างก็แถวประมาณประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรือต่ำกว่าน่าจะมีจุดเด้งอีกทีนึงก็เลยแบบไม่ได้มอง bear อะไรขนาดแต่มอง bear แหละแต่เป็นมอง bear อ่อนก็พอนะครับคือเป็นลักษณะเป็นตลาดที่แบบเป็นการพักตัวแต่ว่าก็อย่ากลัวโอกาสซื้อก็อยู่อยู่แถวประมาณแบบใกล้ หนึ่งพันหกร้อย หรือต่ำกว่านะครับอันนี้ก็คือตัว ตัวภาพตลาดแล้วก็ติดตามเหมือนเดิมก็คือเรื่องประเด็นรัสเซียยูเครนว่าจะจบยังไงครับผม
อืมครับผมนะครับอ่ะนะฮะก็อ่าพี่หยองก็มองว่าอ่าถ้าตลาดเองนะเราก็ยังไม่ต้องอ่ารีบเร่งเข้าไปซื้อนะครับก็รออ่าภาวะนะที่อ่าพอดัชนีนะครับแดงๆนะลงมาครับนะครับถ้ายิ่งลงมาอ่าแถวสักสามสี่สามถึงสี่สิบจุดตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่พี่หยองมองว่าน่าจะเข้าไปซื้อได้นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยถ้าอย่างนั้นนะครับในอ่าช่วงของสัปดาห์หน้านะครับที่ดูแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยมีประเด็นอ่าเข้ามาหนุนเท่าไหร่นะแล้วก็มี อ่าเรื่องตัวของตัวปัจจัยที่เรายังต้องยังต้องติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของอ่ารัสเซียยูเครนด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวประชุมเฟดด้วยใช่ไหมครับพี่ในช่วงของอ่ากลางสัปดาห์หน้าด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันดูเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพี่หยองมีหุ้นตัวไหนนะที่อยากจะแนะนำนะครับกับทางด้านของนักลงทุนหรือว่ามีกลุ่มไหนที่ยังพอจะเข้าไปซื้อได้หรือว่ามีกลุ่มไหนที่อ่ามีหุ้นอยู่แล้วยังถือได้ตรงนี้ครับผมพี่หยองมีตัวไหนแนะนำกันบ้างครับพี่
ครับก็ถ้าถ้าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจดูแล้วก็น่าจะมีสองกลุ่มนะเอ่อกลุ่มแรกก็คือที่ผลกระทบจำกัดจากต้นทุนพลังงานนะครับที่มันมันปรับสูงขึ้นอยู่ในช่วงเนี้ยนะครับซึ่งเอ่อมันก็ลงด้วยนะแต่มันลงเพราะเป็น sentiment ลบที่แบบตลาดมันยังไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าแบบ sentiment มันหายไปแล้วอะขณะที่ผลการดำเนินงานมันกระทบน้อยนะครับราคาหุ้นก็น่าจะฟื้นตัวได้ดีนะอืมก็จะเป็นอย่างเช่นเอ่อกลุ่มโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับก็ โรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส ก็ดูแล้วยังยังเป็นภาพของการไต่ระดับปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาราคาหุ้นก็ยังยังดูแล้ว laggard อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารเองอย่างเงี้ยนะครับก็ ดูแล้วน่าสนใจอ่อนตัวเป็นโอกาสในการซื้อสะสมได้อยู่นะครับก็จะเป็น บี บี แอล เค-Bank นะครับหรือว่าจะเป็นพวกค้าปลีกอย่างเงี้ยก็ ผลกระทบจำกัดด้านต้นทุนเชื้อเพลิงนะครับที่ มีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็ ซี พี โอ Home Pro Makro นะครับอย่างนี้ก็อ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นกลุ่มที่กระทบจำกัดจากต้นทุนพลังงานนะอีกกลุ่มนึงเนี่ยน่าจะ จริงกลุ่มนี้ก็เหมือนกระทบจำกัดเหมือนกันนะจากต้นทุนพลังงานเป็นพวกกลุ่มท่องเที่ยวนะครับที่ โควิดเนี่ยก็เตรียมจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นละในส่วนของครึ่งหลังของปีนี้นะครับหรือว่ามันก็มีนัยยะว่าการล็อกดาวน์เนี่ยเขาคงจะจะไม่เกิดละนะครับก็ใช้ ในแต่ละประเทศด้วยกันก็คือโอเคแบบคือมาตรการแบบเข้มงวดอาจจะน้อยลงแต่ติดก็เหมือนกับว่าไม่รุนแรงอย่างเงี้ยนะครับคือรักษาได้หายเองได้อย่างเงี้ยฉีดวัคซีน cover ไปในระดับหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย เอ่อมองว่ากลุ่มนี้ก็น่าจะได้ sentiment บวกนะครับก็ เอ โอ ที อย่างเงี้ยก็ได้เป็นโอกาสในการซื้อได้นะครับหรือเป็นกลุ่มโรงแรมเอราวัณอย่างเงี้ยมิ้นท์เซ็นเทลนี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ลองดูเน้นใน สองกลุ่มนี้นะครับส่วนกลุ่มที่ต้องระวังก็ยังเป็นกลุ่มที่แบบมีต้นทุนเชื้อเพลิงในระดับสูงนะครับที่แบบกระทบเพราะว่าจริงๆแล้วสมมุติถ้ารัสเซียยูเครนคลี่คลายเนี่ยมันก็อาจยังมีส่วนหนึ่งที่ราคาพลังงานมันยังทรงตัวเพราะมันต้องมีการแบบ feedstock เก็บเข้ามานะครับจากที่ระบายออกมาในช่วงเนี้ยนะครับหรือว่า ภาพการ sanction อย่างเงี้ยจะหยุด ยกเลิกเมื่อไหร่อย่างเงี้ยก็อาจจะยังยังต้องติดตามดูเพราะฉะนั้น ตัวต้นทุนพลังงานเนี่ยดูแล้วมันก็อาจจะยังกระทบอยู่ขณะที่ผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะกระทบในไตรมาสหนึ่งปีนี้เช่นเดียวกันนั้นหุ้นมันอาจจะ underperform ในภาพข้างหน้านะครับก็ แนะนำแบบถ้าขึ้นมาก็เป็นโอกาสในการออกของด้วยซ้ำไปอย่างเช่นแบบตัวกลุ่ม ขนส่งเนี้ยนะครับกลุ่ม Food and Beverage นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่ม โรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยวัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยนะครับก็ ยังต้องระวังรับเหมาก่อสร้างเงี้ยนะครับเช่นเดียวกันก็อาจจะกระทบเพราะนั้นก็อาจจะเน้นสองกลุ่มที่บอกอ่อนตัวลงมาก็เป็นโอกาสในในการซื้อครับผมครับ
อืมครับผมนะฮะอ่ะนะฮะนี่ก็คืออ่าภาพโดยรวมๆสรุปนะครับที่พี่อ๋องมองประเด็นอ่าหลักๆนะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็มองว่าทางของตลาดหุ้นไทยนั้นยังมองเป็น bear นะครับแต่ว่าเป็นแบบ bear อ่อนๆนั่นเองนะครับก็ถ้ามีการย่อตัวกันลงมานะครับใกล้ๆนะกรอบล่างที่พี่อ๋องมองไว้นะครับในสัปดาห์หน้าแถวๆสัก หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยก็น่าจะมีจุดเด้งกันขึ้นมานะครับส่วนแนวต้านก็อาจจะอยู่แถวๆสักบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะครับแล้วก็แนะนำนะครับหุ้นที่อาจได้รับผลกระทบจำกัดนะครับจากเรื่องของต้นทุนพลังงานนะครับก็มีทางด้านของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็แนะนำทางด้านของตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็มีทางด้านของกลุ่มธนาคารด้วยนะครับอ่อนตัวลงมาเป็นจังหวะซื้อได้ บี บี แอล เค-Bank นะครับรวมถึงทางด้านของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับ ซี พี แอล Home Pro แล้วก็ Makro นะครับแล้วก็ให้ ลองดูในส่วนของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวด้วยนะครับที่อาจจะได้ประโยชน์เรื่องของการที่ทางด้านของโควิดนั้นก็จะมากลายมาเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนั่นเองนะครับก็น่าจะหนุนทางด้านของ หุ้นท่องเที่ยวโรงแรมอย่าง เอราวัณ มิ้นท์ เซ็นเทล รวมถึงทางด้านของ หุ้นสนามบินอย่าง เอ โอ ที ด้วยนะครับแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนเชื้อเพลิงที่ปรับสูงขึ้นมานะครับก็มีส่วนของหุ้นในกลุ่มขนส่งนะครับกลุ่มอาหารเครื่องดื่มไฟฟ้าแล้วก็วัสดุก่อสร้างรวมถึงรับเหมาก่อสร้างด้วยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือภาพสรุปโดยรวมนะครับที่พี่อ๋องมองไว้สัปดาห์หน้านะครับมองเป็น Bear อ่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะนะก็ก็สุดท้ายตรงนี้ตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะครับที่มาช่วยวิเคราะห์นะครับแล้วก็ มองในส่วนของมุมมองตลาดในสัปดาห์หน้านะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากทางด้านของนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับถ้าว่าฟังรายการของเราแล้วนะครับชื่นชอบนะยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนของรายการดีๆของทางช่องเราตรงนี้นั่นเองนะครับวันนี้พี่อ๋องนะครับแล้วก็ผมต้องขอลากันไปพอกันไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ